เราก็รู้สึกว่าเรา enjoy อยู่แล้วครับผม
แล้วทำอาหารเมื่อกี้กับมาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
อาหารกลัวไหมคะ
อะไรนะฮะ
ทำขนมทำอาหารบนเวทีกับมาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
เออ
บนเวทีง่ายกว่าเพราะมา
อืม
อ่า
การองผมมีความซับซ้อนมากครับผมหลายขั้นตอนครับ
เออหลายขั้นตอนใช่ไหม จริงๆเราเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วเหรอวิน
ใช่ครับชอบทำครับ
อืม
ตอนที่สมัยที่แบบมีช่วงอยู่ว่างๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบเปิด
เออ
YouTube แล้วก็ทำตาม
เออ
เออแล้วได้ไหมสำเร็จไหมเมนูที่ตาม YouTube เนี่ย
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
เออมีเมนูไหนที่แบบทำแล้วเด็ดเด็ดสุดในความรู้สึกเรา
<laughs> ผมทำสปาเกตตี้โบโลเนสอร่อยมาก
อืม
ใครเป็นคนการันตีอ่ะใครชิมใครชิม
ใครชมฮะนี้
ชิมเอง
ชิมเองชมเองเลยคอมเมนต์เอง
ชิมเองชมเองชมเอง
แล้วคนอื่นได้ชิมบ้างหรือยังคะ
เออ
ยังเลยฮะกินอยู่คนเดียวรู้สึกว่าอร่อยเราก็เลยแบบภูมิใจกับเมนูนี้มาก
เอาเหรอแล้วเราเคยทำให้คนอื่นกินบ้างไหม
อ่ะแล้วเราทำอร่อยเราไม่คิดจะแบ่งให้เพื่อนทานบ้างเหรอให้คนอื่น
เพราะ
เออ
ลองชิม
ว่าผมจำสูตรไม่ได้แล้วผม
เอา
อร่อย
ทำได้
อร่อย
ไม่ซ้ำ
รอบเดียว <laughs>
ไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
จำสูตร
ทำได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวอร่อยได้ครั้งเดียวพอแล้วครับ
เออ แล้วก็มีเคยมีเมนูอื่นที่ทำแบบให้คนที่บ้านทานอะไรบางอย่างบ้างไหมวิน
ก็จะเป็นไข่ดาวไข่เจียวอะไรประมาณนี้
เออไม่ง่ายๆเออ
แล้วของอร่อยแล้วกินคู่กับอะไรคะพี่วิน
โค้กไม่มีน้ำตาลแน่นอนครับผมยิ่งอร่อยกว่าเดิมครับ
อ่ะฝากงานวัน
เอาฝากเลยค่ะ
ฝากงานวันนี้นะครับ
นี้หน่อย
กิจกรรม
ได้ครับฝากด้วยนะครับผมสยาม
กลางสยามเลย
is cooking นะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับวันศุกร์นี้ครับจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับก็มีมากกว่า
ค่ะ
50 ร้านมาให้เชิญแบบว่าชวนชิมกันได้เลยนะครับอร่อยทุกร้านเลยครับ
จ้า
อ่ะ
อ่ะมาที่เรื่องของเรานะคะ
โอเค เอาเรื่องงานซีรีส์ก่อนนะ
ครับ
ที่นิตยสารฟอบยกให้เราเป็นแบบว่าดาวรุ่งเอเชียคนไทยคนแรกของโลก
ครับ โอ้ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเป็นหนังสือนิตยสาร Forbes เนี่ยคือเป็นนิตยสารที่เราติดตามมานานแล้วก็เป็นแบบ
อืม
head magazine ระดับโลกครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากที่มีชื่อในนั้นครับ
เออตอนที่เห็นว่ามีชื่อเราเข้าไปนี่คือยังไงฮะตกใจไหมว่าเอ้ยเข้ามาได้ไงแล้วเป็นคนไทยคนแรกอะไรเงี้ย
ตกใจอย่างที่เล่าตอนแรกคือแบบรู้สึกว่า ของปลอมหรือเปล่าแต่ว่าพอเข้าไปเช็คก็คือเป็นของจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากครับก็เหมือนเป็นอีก
เออ
เขาเรียกว่าอะไรกำลังใจหนึ่งครับให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปครับ
เป็นผู้นำด้านแฟชั่นด้วยนะ
โอ้ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับเราก็เพิ่งมาค้นพบเหมือนกันว่าเราชื่นชอบแฟชั่นมากๆตอนที่แบบว่าเราได้ทำงานในวงการแล้วก็ได้
เออ
ทดลองหลายๆลุคครับ
อย่าง taste ของวินเวลาเราวินออกงานอะไรเงี้ยเรามีส่วนในการช่วยเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้าหรือลุคต่างๆเองด้วยเวลาออกงานต่างประเทศหรืออะไร
จริงๆทุกงานเลย
เออ
ได้แม้กระทั่งอีเวนต์อะไรทุกอย่างคือเราแบบช่วยดูกันตั้งแต่แรกช่วยกันปรึกษากับสไตลิสต์ครับ
สไตลิสต์ได้ทำงานไหมฮะ
ทำงานครับทำงานทำงานอยู่ครับ
อ๋อโอเค แต่เราเป็นคนแบบคิดไอเดีย
สไตล์ไหนที่
ร่วมกันคิดครับช่วยกันครับเขาก็จะรู้สไตล์ผมอยู่แล้วว่าผมชอบประมาณไหนไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาแชร์กันแล้วก็รวมกันออกมา
สไตล์ไหนที่วินแบบรู้สึกว่ามั่นใจที่สุดแล้วถ้าได้ใส่เข้าไป
สไตล์ไหนล่ะครับก็จริงๆคือผมจะชอบแบบ oversize หน่อยเป็นชุดแบบ oversize อะไรเงี้ยครับแล้วก็กางเกงแบบว่าพอดีทรงเนี่ยครับก็จะเป็นสไตล์ที่ผมชอบ
ที่จริงอย่างแฟชั่นนี่มันช่วยแรงส่งเสริมแรงบันดาลใจด้านไหนให้กับเราบ้างอะวิน
จริงๆหลายด้านเลยนะ เพราะว่าจริงๆคือเราทำงานในวงการเนี่ยเรามีโอกาสได้ลองใส่ชุดหลายแบบมาก คือบางอย่างบางชุดเนี่ยที่เราคิดว่าแบบเราไม่สามารถใส่ได้ หรือว่าเราแบบจินตนาการตัวเองไม่ออกว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ได้ทดลองแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราก็ใส่แบบนี้ได้เนี่ยมันก็เหมือนการเป็นการแบบเปิดโลกให้เราเหมือนกัน
อย่างตอนนี้สนุกกับแฟชั่นมากขึ้นทุกวันเลยไหมครับคุณวิน
กดดันไหมพี่
ใช่สนุกมากเพราะว่าจริงๆคือผมทำแบรนด์ของตัวเองด้วยครับผมแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของแบรนด์เราครับผมเราก็เราไปเจออะไรมาหรือว่าเราได้ลองใส่อะไรมาที่มันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีเราก็เลยเอามาทดลองใส่กับแบรนด์เราด้วย
อย่างคอนอย่าง
กลายเป็นการกดดันไหมพี่วินเวลาแบบว่าจะไปไหนมาไหนมันคนก็จะคาดหวังแล้วเพราะเราแบบเป็นผู้นำด้านแฟชั่น
แต่ละลุค
ครับก็รู้สึกว่าเราสนุกกับมันมากกว่าคือทุกวันเรา
อืม
enjoy กับการที่แบบเออเราจะหยิบชิ้นนี้มา match กับชิ้นนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึก enjoy แล้วก็สนุกกับมันมากกว่า
วิน
อย่างแต่ละคอลเลค
ครับก็ไม่ได้
จะไปสุดแฟชั่นได้ถึงขนาดไหนอะจะมีวันหนึ่งแบบว่าเห็นสไตล์แปลกๆหรือแต่งอะไรที่แบบว่าฉีกแนวไหม
ก็ต้องลองดูครับต้องรอดูไปเพราะว่าเราก็ทดลองไปเรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีสไตล์เทรนด์มันเปลี่ยนตลอดแล้วก็ลองพยายามลองแบบใหม่ๆลองใส่ดูครับ
แต่ละคอลเลคชันใช้เวลา create นานไหมวินกว่าจะได้ออกมา
โหนานมากครับคือแต่ละคอลเลกชันเนี่ยคือเรา plan กันแบบ6เดือน7เดือนอะไรอย่างเงี้ยเลยครับว่ามันเป็นไทม์ไลน์หมดเลยที่เราวางกันในบริษัทครับ
อืม
อ่ะซีรีส์ของตัว
อ่ะมาเรื่องละคร
ครับ
กับพี่เต้ยซีรีส์กับพี่เต้ย
ซีรีส์หน่อยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีรีส์คือ
อ๋อซีรีส์
ตอนที่คุยจริง
อ่า
อ๋อหนังหนังครับอันนั้นเป็นหนังฟิลิปปินส์ครับที่ไปถ่ายที่ฮ่องกง
หนังอ่า
อ่า
ใช่ครับก็ถ่ายเสร็จไปแล้วครับก็ปิดกล้องไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็รอดูวันที่จะ เปิดเขาเรียกว่าอะไรฉายเข้าโรงเหมือนกันครับว่าสรุปแล้วจะเป็นช่องทางไหนบ้างหรือเป็นวันที่เท่าไหร่บ้างก็รออยู่เหมือนกันครับ
ฉายเข้าโรง ถ่ายทำยากไหมพี่วินอันนี้ไปถ่ายที่ต่างประเทศเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันที่เราแบบไปถ่ายทำต่างประเทศเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยากมากคือพูดภาษาอังกฤษทั้งเรื่องเลยก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราท้าทายมากๆเราพยายามแบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอย่างเต็มที่เพื่อแบบจะถ่ายทำเรื่องนี้เพราะเรารู้สึกว่า
อ๋อ เออ
เออเราแบบไม่เคยแบบได้เล่นละครที่เป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วพอเราต้องมาใช้แบบ100%เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่แบบท้าทาย
อย่างนะ อ่า
อืม
ปัญหาก็คือพูดติดติดขัดขัดๆอยู่ด้วยครับเพราะว่ามันตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบบางทีเราไม่มั่นใจเนาะเพราะมันเป็นแบบเรื่องแรกของเราแต่ว่าเราพยายามเต็มที่ให้มันออกมาดีที่สุดครับ
ด้วยความที่ประกบกับนางเอกต่างชาติครั้งแรกมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โหตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากคือผมว่าเรื่องที่กังวลมากที่สุดของผมคือเรื่องภาษาเลยครับเพราะว่าแบบเราเล่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็สคริปต์ทุกอย่างบททุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแต่ว่าฝั่งเขาก็เขาค่อนข้างเก่งด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกค่อนข้างกดดันเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะแบบเต็มที่
อืม อืม แต่ วินก็ไม่ก็มีปัญหาเรื่องภาษาอยู่แล้วมั้ยเพราะเราก็เรียนอินเตอร์มา
อย่าง
<laughs> ครับแต่ว่ามันคือมันตื่นเต้นมันก็ยังกดดันอยู่ครับ
เออ เพราะมันจะไม่เหมือนการทำงานตอนเราอยู่ไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อย่างเรื่อง acting อย่างนี้วินมีปัญหาไหมอย่างการรับส่งกันระหว่างแต่เขาเป็นนางเอกต่างชาติแล้วเราว่าคน
ผมว่าด้วย skill ของเขาค่อนข้างเก่งมากๆคือผมโชคดีด้วยที่ได้ร่วมทำงานกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับผมแล้วพอเรื่อง acting เนี่ยเรามีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันด้วยเรามีการ เวิร์กช็อปกันหลายรอบมากกว่าที่จะได้ถ่ายทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเรื่อง acting ก็โอเคไม่ได้กดดันเท่าเรื่องภาษาครับ
อ่ะเรื่องหนึ่ง
อ่ะกลับมาที่ซีรีส์กับพี่เต้ย
ที่ เออ Enigma
ครับ
เป็นยังไง feedback เป็นไงบ้าง
2
ใช่
พี่วินหลังจากประกาศออกไป
หลังจากเปิดตัวมาแล้ว
โอ้ก็ดีมากครับดีมากครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำงานพี่เต้ยครับเพราะว่าจริงๆเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานมาน่าจะ2ครั้งก็คือมีถ่ายนิตยสารรอบนึงแล้วก็มีถ่ายที่เป็นตัวสินค้าหนึ่งครับผมก็มีโอกาสอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาร่วมเล่นซีรีส์ด้วยกันครับผมก็ดีใจมากแล้วก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์หนังแบบที่พี่เต้ยก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นเหมือนกันที่เขาบอกครับ
เออ เออ ก็กลายเป็นแบบว่าพี่เขากลับมาบ้านหลังเก่าคือวินก็คือคนแรกเลยพระเอกคนแรก
พระเอกคนแรกเออใช่ประเดิมเลย
ครับ เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มขบวนการอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่ารอเรื่องบทแล้วก็โครงเรื่องทั้งหมดด้วยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวรอดูรอติดตาม
แล้วกระแสเป็นไงบ้างพี่วินหลังจากที่แบบเปิดตัวไปแถลงไป
เราเช็คไงบ้างครับ
ได้เช็คกระแสไหม
กระแสดีครับเช็คครับเช็คกระแสดีมากเลยครับก็มีแฟนๆที่ชอบ Enigma ภาคหนึ่งมากๆแล้วก็มารอติดตาม
เออ
Enigma ภาค2ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับแล้วก็มีเห็นบางคนที่แบบยังไม่ได้ดู Enigma 1อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมาเห็น Enigma 2ก็แบบเหมือนกลับไปดู Enigma 1อะไรอย่างเงี้ยครับก็ feedback ดี
แต่หลายคนก็ยังอินกับนางเอกคนเดิมอยู่ซีซั่น
เอออย่าง
ครับ
inter fan ยังอินกับนางเอกซีซั่นหนึ่งอยู่เป็นไง
ครับผมก็ด้วยตัวรูปแบบของเรื่องเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนเป็นภาคเป็นสถานที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ตัวอาจินเนี่ยก็จะตัวเรื่องราวเนี่ยก็จะคล้อยตามไปกับตัวละครอาจินมากกว่าเลยครับ
มันมีคอมเมนต์ดราม่าแบบค่อนข้างเยอะอะค่ะวินว่าแบบ
บิ
อี
ว่าเออทำไมถึงแบบมาเป็นเต้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนไม่ค่อยเหมาะกับเท่าไหร่
เหมือนคนยัง move on จากแบบ
โอ้
เออ move on ไม่ได้ move
อ๋อ
ไม่ได้
on ไม่ได้จากซีซั่นหนึ่ง
ครับ ผมว่ารอดูตัวโครงเรื่องก่อนแล้วก็บทก่อนเพราะตัวผมเองก็ยังไม่เห็นเหมือนกันครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นรูปแบบซีรีส์ที่ค่อนข้างมีเฉพาะทางเฉพาะเหมือนกัน
ซับหน้า
ซับแป๊บ
ซับหน้า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
หนึ่งพี่วิน
ผากให้แป๊บนึง
ก็เออซับหน้าก่อน
นะ
ไหลลงหน้า
เออ
ไม่ไหวแล้ว
น้ำตาไหลทางหน้าผากแล้วลูก
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วลูก
จะจบแล้วจะปิดจบแล้ว
เพิ่มอีกนิดเดียว
เช็ดหน้าให้ประจักษ์ด้วย
อะไรเชิญพี่เต้ยเลย
อาจจะปิดเต้ย
โอ้โห
ไปไหนเอ่ย
เรามึงจะถือว่าขนาดนั้น
น้ำตาไหล
ไป
โอเค
อ่ะอีกทีหนึ่งแล้วกันเอา
อ่ะต่อ
ได้ครับ
คำถามเดิม
อ่ะต่อเลย
ครับผมก็นั่นแหละครับอยากให้รอติดตามมากกว่าครับผมว่าดูแล้วโครงเรื่องมันจะเป็นยังไงมันอาจจะเป็นรูปแบบเฉพาะในรูปแบบที่ทุกคนอาจจะไม่คุ้นชินแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
เราพอจะเห็นกระแสผ่านๆบ้างไหมคะที่แบบคนไม่ค่อยที่จะแบบว่า
คนไม่ move on คนอยากไม่อยากให้
เออไม่ move on ไม่ยอม move on
คู่กันอะไรเงี้ย
ตัวผมเองไม่เห็นนะครับไม่เห็นเลย
ส่วนมากจะเห็นแต่คอมเมนต์ดี
ใช่เห็นคอมเมนต์ดีๆเป็นส่วนใหญ่ครับก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ายังไม่ move on ก็ให้รอดูก่อนใจเย็นก่อนแล้วก็ลองเปิดใจดูก่อนครับ
อ่า
ไม่หน่อยใช่ไหมพี่วินเพราะว่ายังไม่ทันได้เริ่มถ่ายทำ
เออได้เริ่ม
มา
ก็
โปรเจกต์
แล้ว
กระแสแบบแอน
เลย
ไม่นอยครับไม่นอยไม่นอยไม่นอยแน่นอนครับ
ตี้มา เออ
ดูเหมือนเราเข้าใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับพี่วินค่ะ
เออรับมือได้แล้ว
ครับก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วครับก็รู้สึกว่าเราก็เจอ feedback อะไรหลากหลายมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เจนวงการละ
อะไรฮะ
เจนวงการละ
เจนวงการแปลว่าอะไร
เอา
เรา
ก็มานานอยู่
เชี่ยวชา
มี
เออ
ญ expert
ภูมิคุ้มกันที่ดีแล้ว
อ๋อ
เออ
โอ้แต่หนุ่มอินเตอร์อีกแล้ว
มันไป
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเราก็พอที่จะได้รับ
เออ
feedback ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอยู่แล้วมาตลอดอะไรเงี้ยครับเราก็นำในสิ่งที่ไม่ดีเราสามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก็นำสิ่งนั้นมาพัฒนาตัวเอง
ได้คุยกับพี่เต้ยเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับผมใช่
โอเค
โอเคนะโอเคนะ
โอเค
นะเรียบร้อยค่ะ
คะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะพี่วิน
ขอบคุณนะครับ
ซับเหงื่อก่อน